บ้าได้ยาเขาบมได้เกิดแหละเขาไม่นด้นะบอลบอลหัว ออกมาแลวออกมาแล้วประธานแขกที่ไม่เกล็ดไหนคู่ที่ห้าประเพณีห้าสิบห้าสีพายยืนในสายขอให้หอบคัดเลือกซึ่งเป็นการพบกันระวังนางสาวหงศดาบ้านตานเปรี้ยวอยู่เบื้องฟังแล้วน้ำถุงสีแดงส่วนอีกลำหนึ่งในน้ำีิดาสองนางีิดาสองนั้นบ้านเกินกลางอยู่เบื้องวังหววมคู่ขี้สูสีออกมาแล้วออกมาแล้วว่าเป็นไผ่น้ำเป็นไผ่ตามต่อน,นี่ต่างคนต่างพายต่างคน,ต,งคนต่างเบียดต่างเสียด ตั้งสีเอาลเลยเอาลเ,เอาลยว,ว่าจะเป็นจักไหนเราสำลับในนามบ้านตาัดเปี้ยก,ก็คือนางหงสดานางหงสดาจูเนีย์กันด้วย ว่าจะเป็นท no ังไหนบัดน so ี er ่ต้มาขอกันมาคันก yeah. ันอยู่นี่เอาแล้วเอาแล้วว่าจะเป็นจังไหนทีดาสองนาของพี่น้องบ้านนำพนายจะนำทันเพะทันเอารวยจะนำทันริบันตอนนี้ตะเกียกตะกายหัวภายท้ายเปิดระเบิดเปิดเบิงเป็นมวยดุกวเป็นมูยรุกแยงบ่าแม่พี่น้องหัวภายท้ายเปิดระเบิดความมันกันมาต่างคนต่างอาต่างคนต่างงานส่วนบาตานเปรี้ยวตานเปรี้ยวว่าจะไหนหงส์าหงส์ษาล่องน้ำบังตะเกียกตะกายไปแแงวังว่าจะแสงหนีส่วนเกินกลางสามทีดาสองนาง บุรุษละความยายามต่างคนต่างอัดบอกว่าตอนนี้ลำบังลำบังจะหนีแล้วเว้ย่านคำเอลเคส่งกระเปาประกวดธนาคารพัฒน,นาเรากรส่งเปาประกวดตอนนี้ไรบดไรเบียนไรเสียดไรสีนีออกมาสำหรับบ้านเกินกลางส่วนอีกลำหนึ่งในนามของบ้านตันเตียนนางหงสดาบินแล้วบินแล้วบินแล้วแต่ว,ว่าสีนี้ลอดปลอดไปตลอดปลอดไปฮเซนไซหรือบอ่เพราะว่าตอนนี้กูต่อสู้กําล้อตีแห,แหนแซงนาตีแห,แหนแซงนาบ่ม่นกันว่าอีกประมาณสามร้อยเมตรสุดท้ายไปจะเป็นไปไปจะเป็นไปลองนั่งฟังใน นางสาวหองสดาจะหนีได้ตลอดปลอดภัยจะหนีได้ตลอดปลอดภัยส่วนว่าอีกลำานึงเกินกลางทิดาสองนางลิบีเลิ่มจี้เติมตามตามขึ้นมาทานติดสิขมางใกล้ต่างกนต่างคอต่างคอต่างภัยเอาละไว้ตอนนี้คูกี้ชูศีกันแล้วกันนางสาวหองสดาจะหนีได้ตลอดปลอดภัยหรือบดได้บ่ได้เขาต้องปรึกถามทิดาสองนางของของธนาคารพัฒนาลาวว่าจะไปที่ไหนหัวตอนนี้หัวเรือสมบัติเกินเสมอกันแล้วส่อสมวัชสติงแตขง ใส่แล้วสอสมวางสถิงแงคอไรส่วนขาอวีธนแรงทีหนึ่งกับคอกันตอนนี้ไร้บอลไเบียนไเสียไลเสียห้าสิบแม้จะได้จาเขาเชนไซำมาได้นำมได้น้ำกันกางสมทีแงสั่งหนีกันกลางสามหนีกันกลางสามหนีกันกลางสมหนีกันกลางสามหนีเลืาหันเปรี้ยวกับจี้เตจี้บททันปอยให้เกินกลางสามธนาคารพัฒนาลาวหานขาคำเอลเเอาชนะไปในเที่ยวนี้พี่น้อง that's the